ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดินหน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับอยู่ในตำบลทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีที่ดินแปลงนี้ยี่สิบหกไร่เป็นใบโฉนดคุดแดงเป็นพื้นที่สูงน้ำไม่เคยท่วมนะครับ ที่ดินลักษณะนะครับติดคอนกรีต นะครับ หน้ากว้าง สุดดงอ้อยเลยนะครับเนี่ย ดงอ้อยนี้ก็ประมาณ สิบกว่าไร่นะครับตรงนี้ก็ประมาณสิบกว่าไร่นะครับทำ เป็น พืชผักผลการเกษตร ไร่อ้อยไร่มันนะครับ บางดงนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็คือวัด โรงเรียน บ่อสำราญนะครับประมาณ หนึ่งกิโลนะครับลักษณะแบบนี้ ที่ดินใกล้ชุมชน นะครับที่ดินใกล้ชุมชนอยู่ในตำบล ทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี เหมาะกับ โคกหนองนาการเกษตร นะครับหน้าแปลงที่ดินก็จะมีไฟฟ้าประปานะครับ ประปาของเราก็อยู่ฝั่งของที่ดินเลยนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงข้ามนะครับเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ไฟฟ้าแรงสูงมีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับนี่คือเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยอยู่ตรงกะเยื้องๆกับที่ดิน ตรงข้ามที่ดินก็จะเป็นไร่อ้อยกับสวนมะม่วงนะครับซึ่งชาวบ้านได้ปลูกไว้นะฮะเขาก็ล้อมรั้ว น้ำออกดีนะครับน้ำจะออกดีนะครับทุนท่านใดสนใจอยู่ในงบมือของท่านนะครับยี่สิบหกไร่ ไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ราคาไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ นี่คือ สวนมะม่วงนะครับตรงข้ามกับแปลงที่ดินของเรา ติดกับถนนคอนกรีตซ่องเลนนะครับอยู่ในตำบลทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ลักษณะเป็นดงอ้อยนะครับที่ดิน เพื่อนบ้านทิศตะวันตกนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย นี่คือเพื่อนบ้านของเรานะครับเนี่ยอยู่ทิศตะวันตกของแปลงที่ดินนะครับ เอาด้านท้ายจะมีบ่อ สระน้ำนะครับหนึ่งลูกนะครับกลางแปลงที่ดินของเรา นี่เลยนะครับเนี่ย จากตัว อำเภอหนองหญ้าไซสิบกิโล จากสุพรรณบุรีหกสิบกิโลจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับ เซ็นทรัลเวสเกตประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล อ่าผมใช้คำว่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรก็แล้วกันนะครับ ที่ดิน ประมาณสี่เสาไฟฟ้า สามสี่เสาไฟฟ้านะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ ยี่สิบหก ไร่นะครับ อยู่ในงบมือของท่านนะครับ ไม่แพงเลยนะฮะ ดินดีน้ำดี อุดมสมบูรณ์ อากาศดี ร่มรื่นเหมาะกับการเกษตรทำโคกนอกนา ปลูกผักผลไม้ จัดเป็นร่องส่วน ขุดบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์เล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับ อยู่ในตำบลทับหลวง อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่เงียบเหงานะครับ นี่คือบ้านผู้ใหญ่อยู่ใกล้เคียงตรงนี้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ทุ่งโล่งโปร่ง น้ำไฟต่อง่ายนะครับ อยู่ในหน้าแปลงที่ดินของเราสวยมากเลยนะครับ โอเคนะครับ